อยากผิวดีในราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทต้องทำยังไงช่องนี้มีคำตอบครับ
We bop and skippity hop, I'm as happy as I can.
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการลองรีวิวนะครับพบกับมินเช่นเคยนะฮะก็ที่เปลี่ยนชื่อรายการไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าชื่อรายการลองของนะครับไปซ้ำกับพี่ยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะครับมินก็เลยคิดว่าเปลี่ยนชื่อรายการดีกว่าเพื่อให้ไม่เกิดความสับสนในการค้นหาชื่อรายการนั่นเองนะครับโดยชื่อรายการใหม่ของเราลองรีวิวลองรีวิวทุกสรรพสิ่งทุกอย่างเลยนะที่อยากให้ลองสำหรับวันนี้นะครับรายการลองรีวิวของเรานะครับมากันถึง อี พี เก้า แล้วนะฮะ อี พี ที่เก้านะฮะวันนี้ซึ่งของที่เราจะมาลองรีวิวของเราในวันนี้นะครับมีชื่อว่า Ultrasonic Hot and Cold Skin นะครับซึ่งหน้าตาของเครื่องมันก็คือแบบนี้นะฮะ โทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับจะบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องทำหน้าร้อนเย็นที่เราสามารถใช้งานโดยไม่ต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลาอ่าแถมราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทด้วยโอ้ทุกคน ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนเป็นเครื่องผลักวิตามินหรือเครื่อง cryo นะครับแต่เป็น cryo ที่สามารถทำได้ทั้งความร้อนและก็ความเย็นซึ่งความร้อนที่เจ้าเครื่องตัวนี้สามารถทำได้ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสเลยนะฮะแล้วก็ความเย็นที่มันสามารถทำได้ก็คือ หก องศาเป็นความเย็นในระดับที่โอเคความร้อนก็อยู่ในระดับที่ดีสำหรับการบำรุงผิวของเรานั่นเองความร้อนนะครับหนึ่งเลยนะฮะก็คือช่วยเปิดรูขุมขนแล้วก็ผลักครีมเข้าไปสู่ผิวของเราและอย่างที่สองก็คือช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราส่วนอย่างที่สามนะครับความร้อนจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนั่นเองนะครับกลับมาที่ความเย็นของเรานะฮะความเย็นก็จะช่วยปิดรูขุมขนนะครับแล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้กับผิวสองก็จะลดอาการอักเสบอย่างที่สามลดอาการบวมนะฮะแล้วก็รอยแดงต่างๆของผิวเราได้ข้อแนะนำของการใช้เครื่องตัวนี้ให้ใช้ร้อนห้านาทีเย็นห้านาทีก่อนนอนใช้สัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งอาจจะวันเว้นวันอะไรประมาณนี้ครับก็จะสามารถช่วยในเรื่องของผิวได้วิธีการใช้งานของเจ้าเครื่องตัวนี้ก็แค่กดเปิดเครื่องนะครับ หลังจากนั้นจะขึ้นไฟสถานะใช้งานตอนนี้จะเป็นแบตเตอรี่ตอนนี้ก็จะบอกว่ามันฮอตอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับวิธีการปรับอุณหภูมิสัญลักษณ์ตัว C ด้านบนก็จะเป็นปรับองศานะครับมันก็จะค่อยๆเพิ่มความร้อนเพิ่มความร้อนไปแล้วก็ลองแตะดูก็คือร้อนนะฮะร้อนไวมากเลยนะฮะแล้วถ้ากดด้านร้อนอีกทีหนึ่งมันจะมีความสั่นนะครับทุกคน ได้ยินเสียงไหมครับด้านเย็นก็จะเป็นตรงนี้นะมันจะเป็นสีฟ้านะครับพอความเย็นทำงานด้านหลังมันก็จะเป็นแบบมีเสียงเล็กน้อยนะฮะได้ยินไหมฮะ ก็สามารถเพิ่มระดับความเย็นไปได้ก็คือเย็นไวมากเย็นแบบเย็นไวแบบไวมากๆเลยนะฮะอ่าแล้วก็ทำความเย็นให้มันสั่นได้นะฮะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยวิธีปิดก็คือปิดปกติเลยนะฮะ ส่วนรูชาร์จแบตนะฮะมันจะอยู่ด้านล่างมันจะให้มาเป็นสายแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสายแบบนี้กับ ยู เอส บี แบบนี้นะครับทุกคนครับ เราก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยในระหว่างของการชาร์จแบตครับมันจะมีไฟแบบนี้ให้เห็นนะครับว่ากำลังชาร์จแบตอยู่นะอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าแบตเต็มมันก็จะขึ้นแบบเป็นแบตเต็มค้างไว้นะครับซึ่งต้องบอกว่าแบบใช้งานง่ายมากจริงๆนะฮะสำหรับตัวเครื่องตัวนี้มาถึงการใช้งานจริงๆของเรากันบ้างนะครับการใช้งานจริงๆของเราก็คือเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อันนี้เลยนะฮะที่เราแบบมีไว้นะฮะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวบำรุงผิวอะไรก็ได้ที่มีลักษณะความเย็นเจลมะเขือเทศเจลอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่ทุกคนชอบปาดเจลออกมาก็ลองทาไปดูนะฮะ สมมติบริเวณตรงนี้แล้วกันนะฮะเปิดเครื่องมาเลยครับ อันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นความเย็นนะครับอ่าแล้วก็ให้มันสั่นด้วยจะสังเกตว่าเครื่องอ่ะไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยเลยนะฮะจะอยู่ไหนก็ได้จะพกไปไหนก็ได้ต่างจังหวัดอะไรก็ได้นะครับก็คือทำไปปกตินะฮะก็หมุนไปทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาอะไรของเราก็ว่าไปนะฮะ ก็คือสบายหน้ามากๆนะฮะมันหลักการคล้ายๆกับตัว cryo เลยครับตัวนี้มันจะมีความแบบ ultrasonic ในการสั่นนะครับความสั่นช่วยอะไรนะครับก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นช่วยแบบกระตุ้นผิวอะไรอย่างนี้ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรประมาณนี้โอเคครับลองเปลี่ยนเป็นร้อน ร้อนแล้วก็สั่นด้วยนะฮะตัวนี้ก็จริงๆอ่ะมันสามารถแบบสลายไขมันแบบอ่อนๆให้ได้ด้วยนะทุกคนอาจจะไม่ได้แบบให้ไขมันหายไปเลยแต่ความร้อนก็จะทำให้แบบไขมันดูแบบ เล็กลงอย่างเงี้ยครับ
Works one, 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 one. We bop and skippity hop. I'll never be a millionaire.
ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับที่มินมารีวิวเจ้าเครื่องตัวนี้ Ultrasonic Hot Cold Skin นะครับผมก็รู้สึกว่าดีนะฮะส่วนผลลัพธ์มินใช้ไปสักพักหนึ่งมินก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะมันรู้สึกว่ามันพอๆกับเครื่อง cryo ที่มินเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับแต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มมาก็คือมันมีความร้อนเข้ามาด้วยซึ่งความร้อนก็อย่างที่ตอนแรกนะฮะที่มินได้บอกทุกคนไปนะครับว่ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบหรือสี่ร้อยเก้าสิบ บาทบางร้านอาจจะขายไปถึง ห้า หก เจ็ด แปดร้อย อะไรประมาณนี้ครับไม่แน่ใจนะฮะลองดูใน Shopee หรือใน Lazada ก็ได้นะครับ search คำว่า Ultra Hot Cold Skin จะเจอนะฮะว่ามันมีตัวนี้ขายอยู่นะครับซึ่งร้านที่มีขายส่วนมากจะเป็นร้านที่ pre-order มาจากต่างประเทศนะครับหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการขนส่งเล็กน้อยนะครับหรืออาจจะมีร้านบางร้านในไทยนำตัวนี้มาขายนะครับถ้าใครชอบก็ลองไปดูลองไปซื้อกันได้นะครับผมตัวนี้มันเหมาะกับใครตัวนี้มันเหมาะกับคนที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆแล้วก็เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้นะชีวิตนี้จะต้องแบบดูแลตัวเองตลอดเวลา ถึงแม้ว่าแบบไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยก็พกเจ้าตัวเนี้ยใส่กระเป๋าจะทากับสกินแคร์ที่ใช้อยู่แล้วจะทากับเจลว่านหางจระเข้นะฮะหรือว่าจะทาพวกวิตามินต่างๆหรือว่าจะทาพวกแบบเจลมะเขือเทศอะไรเงี้ยมันก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมินก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับสั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าสมมุติว่าใครชอบนะครับไปลองซื้อไปลองใช้กันได้นะครับผมก็จะแนบชื่อเครื่องไว้ก็ลองไปหากันดูแล้วกันนะครับยังไงแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของ Min Pratchaya ไว้ด้วยนะครับมินจะได้มีกำลังใจนะครับในการผลิตคลิปออกมาให้ทุกๆคนได้ดูเยอะๆเลยนะฮะถ้าใครสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถถามมินมาได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวมินมาไล่ตอบให้กับทุกคอมเมนต์ที่แบบมีข้อสงสัยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติใครมีเครื่องไหนอยากแนะนำอยากให้มินลองซื้อมาใช้หรือว่าอยากส่งเครื่องมาให้มินลองเองเลยอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็ก็บอกได้นะครับผมก็ยินดีแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็พยายามคิดคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเพื่อที่จะได้ให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูรีวิวได้อย่างเต็มที่เพราะจริงๆแล้วนะครับเครื่องพวกนี้มันไม่ได้มีให้เยอะนะครับท้ายสุดแล้วอาจจะไม่มีเครื่องมารีวิวสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามินก็จะพยายามหาของแปลกๆมาให้ดูในรายการลองรีวิวนี้นั่นเองนะครับผมโอเปลี่ยนชื่อรายการใหม่เลยทีเดียวนะฮะรอบนี้ <laughs> ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับกับ อี พี ก่อนๆหน้านี้นะครับมินก็ไม่เคย search ชื่อรายการของมินมาก่อนนะฮะพอลอง search ชื่อรายการปุ๊บเอ้าไปซ้ำกับยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นรีบเปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ที่มาทีหลังนะฮะถ้าชื่อรายการไปแบบไปเหมือนกันปุ๊บอย่างเงี้ยการหาชื่อ Product การหาชื่อรายการเงี้ยเดี๋ยวมันจะยากสำหรับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นรายการนี้แล้วกันเนาะลองรีวิวแต่เราจะไม่ลองรีวิว อี พี หนึ่งนะฮะเราลองรีวิว อี พี เก้า เลยนะฮะต่อจาก อี พี แปด ลองของเรานั่นเองโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับมินต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
Love plan works one, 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 one. We bop and skippity hop. I'll never be a millionaire. Whoa.